สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ แอดก็ให้เด่นที่ ศูนย์ สาม หก ไปวิ่งรูดที่ ศูนย์ นะคะ ในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจ แปด หก ศูนย์ ล่าง หนึ่ง เก้า นะคะ เด่น ศูนย์ มาเด่น หก มานะคะ แอดให้รูดที่ ศูนย์ นะคะ เน้นไปที่ ศูนย์ หก มาในตัวกลับนะคะ พี่ๆจ๋ามาในตัวกลับเนาะ ส่วนล่าง หนึ่งเก้า แอดหลุดไปนะคะ ในรอบพิเศษ เจ็ดศูนย์ห้า นะคะ ล่าง หกสี่ ศูนย์ห้า มาตรงๆนะคะ หกสี่ มาเด่น หก นะคะ พี่ๆจ๋า <coughs> อ่ะ ส่วนในรอบปกตินะคะ ส่วนในรอบปกติ ศูนย์เก้าแปด ล่าง แปดแปด นะคะ พี่พี่จ๋าเนี้ยหลุดไปเนาะ ในรอบ วี ไอ พี นะคะ เจ็ดหกหนึ่ง ล่าง ห้าเก้า เด่นที่ หก มานะคะ พี่พี่จ๋า แต่ว่า ห้าเก้า แอดหลุดไปเนาะ อ่า ส่วน สาม วันนี้ไม่มานะคะ พี่พี่จ๋า อ่า สามไม่มา วันนี้รูดที่ศูนย์ก็เข้าไปในสองหน่อยนะคะ พี่พี่จ๋า เสียงอาจจะไปหน่อยเนาะ อ่า เหมือนไม่สบายโดนฝนบ่อยนะคะ พี่พี่จ๋าโดนฝนบ่อย อ่ะ ตามกันต่อนะคะ ของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋ากดติดตามเอาไว้นะคะ อ่า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ อ่า ทุกๆแนวทางเลย สำหรับท่านไหนที่รอรัฐบาลไทยแอดลงให้แล้วนะ เลื่อนดูคลิปนะคะ พี่ๆจ๋า เลื่อนดูนะคะ นานๆแอดจะได้มีเวลาลงให้เนาะ ส่วนมากไม่มีเวลาเลยนะคะ ไม่ได้แบ่งปันหน้าช่องเลยนะคะ อ่า ยังไงก็เลื่อนดูแล้วกันเนาะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อ อ่า ตามต่อที่ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดลงสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ <coughs> สูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋า อ่า เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่อาจจะยังไม่รู้เนาะ เผื่ออ่า ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันก่อนเลยสำหรับใน อ่า สูตรเม็ดเดียวนะคะ สำหรับในสูตรเม็ดเดียววันนี้แอดให้เด่นไปที่ อ่า เด่นไปที่สองนะคะ ห้า แล้วก็เจ็ดนะคะ เด่นไปที่สอง ห้า เจ็ดนะคะ แอดจะวิ่งรูดที่สองนะ พี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่สองนะคะ อ่ะรูดที่สองกันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นกัน สองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะคะ สองแปด แล้วก็สองเก้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ พี่ๆจ๋าชอบค่อยตามแอดนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่สองรูดที่สองแอดเน้นไปที่สองศูนย์นะคะ สองสองสายเบิ้ลเนาะระวังสายเบิ้ลนะคะ สองสี่นะคะ สองห้า สองเจ็ดแล้วก็สองแปดเนาะอ่าแนวทางสำหรับรูดสองก็จะประมาณนี้นะ พี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะเผื่อมีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ